มันปวดยังไง ตรงบ่านี่เหรอ ปวดบ่า เวลาทำคุกกี้มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย บ่าแข็งมาก <laughs> คลายเนี่ย คลายก่อน โอ้โหนี่ อันนี้มันตึงมากเลยนะเนี่ย นี่ลอมบอย ถ้ามันเจอเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยเนี่ยถามมากเลยเกิดว่าเป็นก้อนๆทำไงเนี่ยก็จัดการอย่างเงี้ยไม่ต้องกดแรงนะ เจ็บไหม เขี่ยเอาเนี่ย นี่แค่เขี่ยก็แดงแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยตรงไอ้กล้ามเนื้อมัดเนี่ยมีปัญหามาก ข้างๆเนี่ย นะ เขี่ยอย่างนี้ก่อน ส่วนใหญ่คนเราก็จะปวดตรงเนี้ยไอ้เนี่ย จุดเกาะขอบสะบักใช่ไหม ใช่ไหม มัดอะไรพี่ขิง ฮะไอ้ขอบสะบักเนี่ย ฮะ มัดอะไร ลอมบอยนะเนี่ยลอมบอยนี่มีปัญหามาก ลูกชายก็เก่งนะเนี่ย หูลมบอยเนี่ยไม่ต้องแรงนะฮะเนี่ยมันจะเป็นก้อนทุกคนแหละ ถ้าเขี่ยก่อนการเขี่ยเงี้ยก็ทำให้ก้อนมันนิ่มได้ อย่าไปกดมากถ้ากดมากแล้วมันจะเป็นก้อนใหม่ นะเขี่ยขึ้นก่อน ถ้ามันอยู่เซราตัสก็จับนี่เอา จับไว้อย่างเงี้ยเปิดนี่ก่อนนะเราก็ เขี่ยขึ้นอย่างเงี้ยใช้การเขี่ยนะเนี่ยเขาเรียกการเขี่ยเนี่ย อย่างเงี้ยเจ็บไหม ไม่ต้องเจ็บไป สบายนะเนี่ยใครๆนวดก็สบายนะเขี่ยนะครับเขาเรียกว่าเขี่ยจะไม่กด เนี่ยนี่เรียกการเขี่ย งัดขึ้นนะเบาๆใช้นิ้วโป้งงัดเอา ไม่อยากให้ใช้ศอกเพราะใช้ศอกก็เราจะเจ็บ นะใช้นี่ได้ใช้ ฝ่ามือส้นมือก็ได้แต่อย่าไปใช้การกดมากนะฮะ ถ้าตรงนี้ก็ถูได้เนี่ยตรงสะบักเนี่ยก็ถูเวลามันก้มมากก็เจ็บไง เราจะคลายกล้ามเนื้อก่อน นะพอคลายแล้วเราค่อย บริหาร เขี่ยขึ้นนะ การยืนเราก็สำคัญเหมือนกันเราจะได้มีแรงใช้แรงดีมาก นี่ทำขนมทั้งวันเนี่ย ทำขายดีมากขนมนะ คุกกี้
อืมขนมปัง
ขนมปังใช่ไหม ตัวนี้ก็ถู เนี่ยกลุ่มของ serratus เนี่ยก็จะมีปัญหาเหมือนกัน นะถ้าจะเอาสองอันก็อย่างนี้เขี่ยขึ้น นะมันก็จะนิ่มบ้างละ อันนี้คือทั้ง rhomboid แล้วก็กลุ่มของ serratus นะแล้วก็ไอตัว supra ตรงเนี้ย ตรงข้างๆขอบเนี่ยมันจะมีไม่กี่มัดนะฮะด้านหลัง อย่างนี้นะ แต่ถ้าเป็นอันนี้เราไงถ้าเป็นไอ้ trapezius เนี่ยต้องมาข้างหน้าแล้ว trapezius ต้องมาข้างหน้า จับบ่าไว้ กดด้านหน้าอย่างเงี้ยนะ trapezius แล้วก็พวกของ scalene เนี่ยต้องนวดด้านหน้าไม่งั้นมันจะหงายเขาจะดันมาสู้เราเราก็จับบ่าไว้ นะแล้วก็ถ้ามันลึกหน่อยเราก็ยกแขนขึ้นมานี่ไง ยกขึ้นมาก็จับ อย่างนี้นะ ตั้งไว้อย่างเงี้ยเอามือช่วยให้เอียงมาหนึ่งตอนแรกก็จับอย่างนี้ก่อนจับให้เจอก่อนนี่เป็นก้อนเห็นไหมเนี่ยแล้วก็เอามือมาพิงอย่างนี้ แล้วก็โน้มมาหาเราอย่างนี้นะเนี่ยอย่างเงี้ยท่าเนี่ยมันก็เป็นท่าที่ การกดอย่างเงี้ยจะไม่ระบม แต่ถ้าเราไปยืดแล้วกดยืนทั้งตัวแล้วกดลงไปเนี่ยนี่จับเบาๆเองนะ เนี่ยถ้ามันเจ็บมากเราก็โยกนิดนึง โยกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นะ เนี่ยประมาณสัก45 วินาทีนะ3 รอบก็คือจะตกประมาณ120นะทำอย่างเงี้ย90บวก30 120 วินาทีนะ ประมาณ2 นาที นะ เพราะว่าเราไม่ได้กดค้างเรากดค้างก็ประมาณ90 วินาที อย่างเงี้ยเห็นไหมคลายก็จะคลายได้ นะก็แก้ได้เวลาเราไม่เมื่อยนะฮะเวลาเราไม่เมื่อย ก็มาฝั่งนี้ไงก็เหมือนกัน นะฝั่งนี้ก็กดไปก่อน ดันไปก่อน ถูไปก่อนอย่างนี้ ถ้าตรงนี้ไม่ต้องไปใช้ยาหม่องนะมันจะลื่นตรงนี้ใช้ยาหม่องไม่ได้ จับไปก่อนนะแล้วก็พิง พิงดีๆ อย่างนี้ก็ได้แต่เรา แล้วก็โยกโยกอย่างเงี้ย เนี่ยดูนี้ก่อนวิธีกดให้เจอเราก็มาพิงตัวเองอย่างนี้นะแล้วเราก็โยกตัวอย่างนี้ แขนมันก็จะตึงนิดนึง อันนี้ก็ช่วยได้นะช่วยได้ เหมือนช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรไปไหนก็ไม่ได้ไปห้างก็ไม่ได้ จะออกไปข้างนอกอุ้ยไปไหนอยู่แต่ในบ้าน นะ มันก็เบื่อแต่ไม่รู้ทำยังไงนะ ก็ต้องร่วมมือกัน ก็ปวดมากก็นวดในการฝึกบางคนฝึกไปฝึกมามันก็เก่งได้นะ ทำบ่อยๆนะก็เก่งได้ หลังจากโควิดทำไปเราก็ มีงานใหม่เลยนะครับ กดนวด เก่งมาก ไม่ต้องลงทุนมากนะฮะใช้ความรู้เอา ได้ยินไหม มีคนบอกได้ยินไหม มีเสียงออกหรือเปล่าฮะ ทักทายหน่อยนะว่าได้ยินปะพิมพ์คำว่าได้ยินไหม ลองพิมพ์มาดูหน่อยว่าได้ยินหรือไม่ได้ยินพี่ขิงจะได้บอกว่าได้ยินหรือไม่ได้ยิน นะถ้าใครฟังอยู่ก็ถามได้ยินไหมครับได้ยินชัดไหม ทักทายไปด้วย ว่าได้ยินไหม
มันไม่ค่อยขึ้นคอมเมนต์เลย
ไม่มีใครคอมเมนต์เลยโอ้ไม่มีใครดูเลยเหรอ
ไม่มันไม่ขึ้นมั้ง มีคนดูเยอะเลย
แต่ไม่มีใครถามเลยเหรอว่าได้ยินหรือเปล่า
ไม่รู้เครื่องนี้มันไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่เห็นมีเลย
ต้องดูสิ ได้ยินไหม
จริงจ้ะ
โอ้มีคนดูเยอะเหมือนกันนะ ก็ได้ยินอยู่นะเนี่ยได้ยินนะ ได้ยินอยู่ใช่ไหม
ไม่แต่เครื่องนี้มันไม่มีขึ้นคนคอมเมนต์
โอ้มีคนดูเยอะเหมือนกันนะ ก็ได้ยินอยู่นะเนี่ยได้ยินนะ ได้ยินอยู่ใช่ไหม อย่านิ่มเลย นะ ถ้ามันคลายมันเป็นเยอะๆเราก็นี่ไง เนี่ยอันนี้ใช้ดีมากนะสเปรย์เนี่ย มันจะร้อนๆนะครับ ถ้ามันคลายมันเป็นเยอะๆเราก็นี่ไง
ร้อนไป
เนี่ยนะอันนี้ใช้ดีมากนะสเปรย์เนี่ย มันจะร้อนๆมัน ก็ทานะเสร็จแล้วก็ทา <laughs> ผมอาจารย์ชอบมากเลยมีคนหนึ่งซื้อชุดยานวดไป เป็นที่ปวดน่อง บอกว่าซื้อไปแล้วก็เลยเอายาหม่องไปทา ไปประมาณครึ่งกระปุกไม่ดีเลยอาจารย์เขาบอก ปรากฏว่าในไปค้นดูในกล่องมีสเปรย์ใช้สเปรย์ดีขึ้นเลยบอก <laughs> ถ้ามันปวดอะนะ ถ้ามันปวดอักเสบต้องใช้สเปรย์นะครับแต่ถ้าเกิดมันแค่ไม่เมื่อยพวกเป็นพังผืดเนี่ยก็ให้ใช้ยาหม่องนะไม่ใช่ว่ายาหม่องมันจะเป็นยาวิเศษนะแต่สเปรย์นั้นเป็นยา นะมันจะร้อนมากนะเนี่ย นะมันเป็นสเปรย์ที่ทำจากลูกประคบมันก็ร้อนมาก นะหลังจากที่นวดแล้วเราก็ทาเนี่ยสักหน่อยนึงเนี่ยยิ่งไปเจอแดดๆเนี่ยร้อนมากเลยนะเนี่ยนะฮะ ยังมาดูตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้เห็นไหมตอนนี้มันจะเป็นตัวกดเห็นไหมเราจะจับตรงเนี้ยเป็นกดเป็นรอยเลยไหมเนี่ย เห็นไหมมันเป็นรอยกดได้เห็นไหมแปลว่าคุณกดโดนตรงนี้ไม่ใช่มากดข้างหน้าเนี่ย กดเพราะว่าเราจับเราก็เหมือนมีเล็บเราก็โดนอันหนึ่งเฉยๆ นะแต่ก็ใช้นี่ได้ นะฮะ ก็ขอบคุณนะครับที่มาดูกันแล้วก็ อย่าลืมใครจะสั่งก็เหลืออยู่ประมาณ2ชุดเนี่ย หนังสือที่ว่างๆกักตัวแล้วอยากทำอะไรก็ซื้อไปเอาอาจารย์ก็จะส่งไปให้2ชุดเหลืออยู่2ชุดนะครับ หมดแล้วก็ต้องรอ นะก็อยู่เป็นเพื่อนกันต่อไปเปิดจองคิวก็28 29 30นะเปิดจริงๆวันที่1นะครับวันที่1 2 3นี่ก็น่าจะเต็มแล้วแหละคนไข้ก็เยอะ วันที่1ก็พอมีอยู่แล้วก็อาทิตย์ต่อไปก็ยังเปิดอยู่นะฮะ มาได้ นะ ดีขึ้นยัง พอได้ไหม ปวดตึงมากไง ทำแต่ขนม สุดยอดมากทำขนมส่งขายทางโรงพยาบาลไม่ทัน แล้วก็อะไร อาจารย์ก็ส่งของส่งหนังสือก็เหลืออยู่2ชุด ชุดละ 1,500 นะครับ ขายได้วันละ4ชุดก็พอแล้วนะ โอเคนะ